โรงเรียนบ้านทุ่งไหม้ ตั้งอยู่ หมู่ที่หนึ่ง ตำบลน้ำผุด อำเภอละงู จังหวัดสตูล เขตบริการคือหมู่ที่หนึ่ง ตำบลน้ำผุด อำเภอละงู จังหวัดสตูล มีประชากรนับถือศาสนาอิสลาม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีนักเรียนจำนวน เจ็ดสิบเอ็ด คน มีครูข้าราชการจำนวน ห้า คน ครูอัตราจ้างจำนวน หนึ่ง คน เจ้าหน้าที่ธุรการจำนวน หนึ่ง คน และพนักงานบริการจำนวน หนึ่ง คน มีอาคารเรียน สอง หลัง อาคารอเนกประสงค์ หนึ่ง หลัง โรงอาหาร หนึ่ง หลัง และอาคารละหมาด หนึ่ง หลัง มีเนื้อที่บริเวณโรงเรียนทั้งสิ้นจำนวน เจ็ด ไร่สองงาน และสวนปาล์มน้ำมัน ประมาณจำนวน ยี่สิบเจ็ด ไร่ มีนายอับดุลอาซิส ยาบา เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน ปรัชญาของโรงเรียน ความรู้และคุณธรรม นำทางสู่อนาคตที่สดใส คำขวัญประจำโรงเรียน มีวินัย ใฝ่ศึกษา กีฬาเด่น เน้นคุณธรรม
โรงเรียนบ้านทุ่งไหม้มีการขับเคลื่อนการบริหารโรงเรียนขนาดเล็กโดยใช้นวัตกรรม บ้านทุ่งไหม้โมเดล ซึ่งประกอบด้วย B Best Practice มีการปฏิบัติการที่เป็นเลิศ A Accountable ความรับผิดชอบ N New Normal การประพฤตินวัตวิถี T Technology ใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย H Human Relationship มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี U Unity มีความเป็นหนึ่งเดียว N Network สร้างเครือข่าย G Good Government การบริหารโดยยึดหลักธรรมาภิบาล M Management การบริหารจัดการที่ดี A Achievement มุ่งผลสัมฤทธิ์ I Information ข้อมูลสารสนเทศของโรงเรียน โดยประสานความร่วมมือกับคณะครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้นำชุมชน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จากนวัตกรรมบ้านทุ่งไหม้โมเดล ทำให้นักเรียนของโรงเรียนบ้านทุ่งไหม้ทุกคน มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เป็นไปตามเป้าหมายที่โรงเรียนกำหนด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นักเรียนมีความรักชาติ ศาสน์ กษัตริย์ นักเรียนมีความซื่อสัตย์สุจริต นักเรียนมีวินัย นักเรียนใฝ่รู้ นักเรียนอยู่อย่างพอเพียง นักเรียนมีความมุ่งมั่นในการทำงาน นักเรียนมีความเป็นไทย และนักเรียนมีจิตสาธารณะ ผลสำเร็จของการขับเคลื่อนนวัตกรรม ทำให้โรงเรียนมีการพัฒนาอย่างมีประสิทธิภาพ และต่อเนื่อง จนได้รับรางวัลที่น่าภาคภูมิใจดังนี้ รางวัลระบบดูแลช่วยเหลือ ระดับดีเด่นอันดับสอง ประเภทสถานศึกษาขนาดเล็ก สอง รางวัลพระราชทานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ระดับปฐมวัย สาม มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน อาร์ ที เอ็น ที อยู่ในระดับดี ขอบคุณค่ะ